ในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว การเรียนรู้จึงไม่ใช่การเรียนแค่ในห้องเรียนเพียงอย่างเดียว ดังนั้นกรุงเทพมหานครจึงมีนโยบายห้องเรียนดิจิทัล เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ในห้องเรียนพร้อมเทคโนโลยี โดยเริ่มต้นที่ครูผู้สอนเป็นอันดับแรก ต้องผ่านการฝึกอบรมการใช้งานโปรแกรมต่างๆสำหรับการสอน เช่น Google Classroom โปรแกรมศูนย์รวมสำหรับการสอนและการเรียนรู้ เป็นเครื่องมือที่ใช้งานง่ายและปลอดภัย สามารถบริหารจัดการการศึกษา วัดผล และสร้างความน่าสนใจให้กับผู้เรียนได้ รวมถึงโปรแกรม Kahoot เกมที่ตอบสนองการเรียนการสอนช่วยให้นักเรียนสนุกกับการเรียน นอกจากนี้ยังมีโปรแกรมอีกมากมายที่สามารถนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการสอนได้ ขึ้นอยู่กับครูผู้สอนในแต่ละวิชา ซึ่งนำร่อง 11 โรงเรียนสำหรับนักเรียนชั้น ป.4 และ ม.1 ในโรงเรียนสังกัดกทม กรุงเทพมหานครพร้อมปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้น สอดคล้องกับเทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ในอนาคต